ส่งงานนะครับ รถเสียคิมอีกคันนะครับ ก็ไอ้หลง527นะครับ ไอ้หลง จะบ้าฆ่าไม่ตายนะฮะ ขี่เมื่อไหร่ สาวต้องมองนะครับ แต่คันนี้ก็เอาไปเก็บสภาพก่อนนะครับ ถ้าเป็นจะมองนะฮะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะครับ แต่ว่า คันนี้รถคู่บุญบารมีนะ ผมเห็นเสียคิมนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ขี่คันนี้กับพ่อนะครับ ก็ รถเดิมๆนะครับ เดินท่อใหม่ทั้งคันนะครับ คอเลสชุดข้อออนสปริงอยู่ข้างในนี่นะครับ มองไม่เห็นนะครับขี้เกียจมุดเข้าไปถ่ายนะครับ เหมือนเดิมครับ คอ3 นิ้วครึ่งนะฮะก็ เติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ ดามไม่ทุกจุดที่สำคัญนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เน้นละเอียด เข้ามาแล้วไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลานะครับ รวมถึงตัวช่างเองก็เสียเวลาด้วยนะครับ คือถ้างานเต็มหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าท่อทำท่อจากผมมานะครับ แล้วท่อมีปัญหาเนี่ย ท่อขาดเนี่ย ผมรัดคิวให้เลยครับ รัดคิวทำให้เลย ถ้าทำจากผมไปนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้ทำจากผมไปแล้ว ลูกค้าท่อขาดเข้ามา ถ้างานหน้าร้านผมมันเต็ม ผมต้องขออนุญาตปฏิเสธนะครับ เป็นไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยทำครับ ถ้าคิวว่างทำให้เลย แต่ถ้าไม่ว่างรอได้รอ แต่ถ้ารอไม่ได้ ผมแนะนำไปที่อื่นก่อนนะครับ เพราะว่างานมันเต็มนะครับ ผมก็ต้องเอาลูกค้าผมก่อนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าผมมีปัญหาเข้ามาได้เลยนะครับ ผมรัดคิวให้นะครับ ก็นี้เดินออกท้ายนะครับ แนบคัสซี ชุดน้ำแปนถอดได้เหมือนเดิมนะครับ หูยึดท่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่เชื่อมคัสซีนะครับ ก็เจาะฝังน็อตดามทุกจุดนะครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ทรงตามบางโคนนะครับ ด้านหลังก็เป็นชุดน้ำแปนให้นะครับ ถอดแยกได้ ถอดปลายได้ เวลา service เวลาจะทำไฟท้ายทำบังฝุ่นนะครับ เราสามารถถอดออกได้เลยนะไม่ต้องไปตัดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขายึดแข็งโป๊กนะครับ ปลายแฝด3 4 นิ้วงอปาก คันนี้ไม่วนนะครับ อันนี้ ลูกน้องขับนะครับ ผมว่ามันจะดังกว่าของลูกพี่แล้วนะคันนี้นะ ถ้าตอนลูกพี่ไม่วนนี่แพ้คันนี้นะครับ แต่ทีนี้ลูกพี่มาวนเพิ่มนะครับ แล้วก็โคตรลั่นเลยนะลูกพี่บอกว่าเอา260เข้าอู่ทำไมออกมาเป็น195นะ เดี๋ยวฟังคันนี้นะ โอ้ยกูนึกว่า195